สี่ ข้อควรระวังสำหรับการปฏิบัติงานในพื้นที่ก่อสร้าง บนพื้นที่ก่อสร้างอันตรายเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะความประมาท อุปกรณ์ เครื่องจักร หรือแม้แต่ภัยธรรมชาติ โดยเราจะจำแนกมาให้เป็น สี่ หัวข้อใหญ่ คือ หนึ่ง สาเหตุ สอง สถานที่ สาม อุปกรณ์เครื่องจักร และ สี่ ความปลอดภัยส่วนบุคคล หนึ่ง สาเหตุ ความประมาทที่เกิดจากความเคยชิน หรือการละเลยจากทั้งหัวหน้าและพนักงาน สถานที่ทำงานที่ไม่มีความปลอดภัยเป็นมาตรฐาน กฎระเบียบและข้อบังคับที่หละหลวม บวกกับอุปกรณ์เครื่องจักรที่ไม่ได้ถูกรักษา และปล่อยให้เสื่อมสภาพ ภัยธรรมชาติ น้ำท่วม พายุเข้า อาคารทรุด หน้าดินถล่มเป็นเหตุให้เกิดการรั่วของกระแสไฟฟ้า สอง สถานที่ รั้วกั้นสถานที่ก่อสร้าง คือสิ่งจำเป็นที่ไซต์ก่อสร้างจะต้องมี เพื่อกันคนนอก แบ่งเขต และแยกโซนการทำงานให้ชัดเจน คุมตาข่ายตัวอาคาร กันสิ่งแปลกปลอม หรืออุปกรณ์หล่นได้ ลดการเกิดอุบัติเหตุบริเวณที่คนพลุกพล่าน บริหารการจราจรบนพื้นที่ก่อสร้างทางเข้าออกและเส้นทางเดินรถจำเป็นต้องกำหนดเส้นทางการสัญจรให้ชัดเจนด้วยสัญลักษณ์จราจร ป้ายจราจร ป้ายบังคับ และวัสดุต้องตอบโจทย์การใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงตามจุดต่างๆ การใช้งานไฟฟ้าในไซต์งานก่อสร้างเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเราควรมีอุปกรณ์ดับเพลิงติดตั้งทุกชั้นนะคะ สาม อุปกรณ์เครื่องจักรไม่ใช้เครื่องจักรผิดวัตถุประสงค์การใช้งานเพื่อรักษาสภาพอุปกรณ์และอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ตรวจสอบสภาพของอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น สายไฟชำรุดและอายุการใช้งานของอุปกรณ์ สี่ ความปลอดภัยส่วนบุคคล เครื่องแต่งกายที่รัดกุมและอุปกรณ์ป้องกันภัย หมวก แว่น รองเท้า เสื้อ มือ และชุด พี พี อี โดยคำนึงถึงหน้างานและการใช้งานจริงเป็นหลัก เป็นยังไงกันบ้างคะ สี่ข้อควรระวังสำหรับการปฏิบัติงานในพื้นที่ก่อสร้าง เพื่อนๆดูจบแล้ว อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย หากคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์ให้ความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย